ตอนนี้กำลังผัดไส้สาคูครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใส่ถั่วลงไปแล้ว ครั้งแรกใส่น้ำมัน ผัดพริกไทย ผัดผักชี แล้วก็กระเทียม หอม3บ้าน8บ้าน แล้วก็ใส่หอมแดง ไข่หมูสับ แล้วก็ใส่น้ำตาล วันนี้ใส่น้ำตาลทรายก่อน ลืมซื้อน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่ถั่ว
Bye.
เดี๋ยว ฮะ
Bye.
What? Smile เฟ่ทางเอา ทางเอา ชีเซทีไม่สนเลย อ้าว Smile สักพักนึงก็เสร็จแล้วกระทะดำหมดแล้ว ฮะ bye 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 wave wave show your teeth ทางเอา